มาดูวิธีการทำพุดดิ้งนมโรงเรียนนะคะ จะใส่ผงวุ้นครึ่งช้อนชาในน้ำเปล่า น้ำเปล่าหนึ่งร้อยกรัมนะคะ แล้วก็ตั้งไฟให้น้ำเดือดนะคะ พักไว้สิบนาทีนะคะ จากนั้นมาทำส่วนผสมของนมโรงเรียนสองกล่องนะคะ เทลงไปในกระทะ น้ำตาลร้อยกรัม คนให้น้ำตาลละลายนะคะ แบ่งออกหนึ่งส่วนสามส่วน ใส่น้ำแดงตามชอบ คนให้เข้ากัน เราจะทำสองสี มันก็จะมีสีขาวและสีชมพูนะคะ แช่น้ำร้อนกันวุ้นแข็งตัว ใส่วุ้นสีชมพูลงไปสลับกับสีขาวด้านบน แช่เย็นให้เซ็ตตัวอีกรอบ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ประดับตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่นะคะ อยากทำขนมแบบนี้